ครั้งที่เก้า เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวิน ห้าเมืองเงี้ยว และสิบสามเมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากร อันอุดมด้วยดินแดน พื้นป่า อันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่สิบ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง อาณาจักรล้านนาหรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นของไทยมาตั้งแต่ สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญา ไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศส เรียกเงินจากไทยหนึ่งล้านบาท เพื่อเป็นค่าเสียหายที่ต้องการรบกับไทย ครั้งที่สิบเอ็ด เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง ดินแดนในทิศตะวันออกของน่านคือ จำปาสัก และชัยบุรี ให้กับฝรั่งเศสเมื่อ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พื้นที่ สองหมื่น ห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืน จันทบุรีให้ไทย ครั้งที่สิบสอง เสียมณฑลบูรพา พระสบอง เสียมราช ศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทย ที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศส ครั้งที่สิบสาม เสียรัฐกาลันตัง ตังกานู ไซบุรี ปริต ให้กับอังกฤษเมื่อ สิบ มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทย ที่จะบังคับคดีความ ของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่สิบสี่ เสียเขาพระวิหาร ให้กับเขมร เมื่อ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า พื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่เก้า ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญ ของเขมรในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า